แล้ว ใส่แค่สองครั้งก็เต็มบาตรแล้วนะครับ ประกบพระประกบพระคนละองค์สองคนองค์หนึ่งสองคนองค์หนึ่งสองคนองค์
พี่นกพี่นก พี่นก
สิงหาวันที่สิบสองโน่นก็เป็นวันแม่ของแผ่นดินเช่นเดียวกัน คือพระบรมราชินีนาถ วันนี้ที่เรามาใส่บาตรที่ครูบาอาจารย์แนะนำมา ก็เพื่อให้ระลึกถึงบุญคุณแผ่นดิน เพราะครูที่ได้อบรมสั่งสอนเรามาแล้วนั้น ได้เคยปฏิบัติมา อยากให้ลูกหลานนักเรียนทั้งหลาย ได้ทำตามปฏิบัติตาม ที่ที่ที่แล้วมาจะได้เป็น อนุสรณ์ติดตัวไว้ตลอดไป จนชั่ว นิรันดร์ เพราะฉะนั้นนักเรียนในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี ได้มาทำบุญ ได้ทำทาน และได้มารับศีล เพื่อจะ สละกิเลสต่างๆได้บ้าง ตามที่ทุกคนได้รู้มาแล้ว ในวันนี้ถือว่า ทุกคน ได้ถือปฏิบัติ ในสร้างความดีคือทำบุญให้ทาน นะแล้วอุทิศผล